ค่ะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของแม่ติ๋มนะคะ แม่ติ๋มคนดวงดีฝันแม่นคัก ถูกทั้งบนทั้งล่างนะคะ ถูกทั้งแปดห้าถูกทั้งสองเกตนะคะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นเอารถซาเล้งขนเนื้อนะคะ กลับไปบ้านนะคะ เลขเลขทะเบียนรถออกเต็มๆนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ เพิ่นว่าเพิ่นจะซื้อสองคู่แค่นี้นะคะสองคู่ใดนะคะ ที่เพิ่นจะตามนะคะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
เจ้าภาพก็ได้น้ำเจ้าใบหนึ่งเด้อแปดหาคนว่า
นำหาคนฝันแม่นอ้อมอำเภอห้วยเมฆนี่เด้อพี่น้องคนฝันแม่นวี่วาบวาบ แม่ติ๋ม ว่า เอฟ ซี ฟังน้ำแน่คือได้ยินข่าวว่าแม่ติ๋มถือทั้งบนทั้งล่างหนูไปหาแม่ติ๋มอ้อม ตลาดนัดวังหันนี่เพิ่งออกมา
หัวตะออกมาถืออยู่ฝันเกี่ยวรถซาเล้งคันนี้ล่ะ
เอาเลขมาแต่ใส่ รถซาเล้งคันนี่
จ้า
รถเป็นหยังแม่
อันฝันว่าอัน อันฝันเห็นผู้ตายแล้วน่ะเรียกเขาเคยออก หกสี่สี่หกเนาะ
จ้า
ว่ากลับมาเฮียนเพิ่นได้เนี่ยมาเต็มซาเล้งเจ้าเลี้ยงออกโตกลับก็กลับขึ้นมาเฮียนอยู่แค่เนี่ยมาเต็มรถไหมซาเล้งไหม
อื ม
เรื่องฝันดีก็เลยก็เลยซื้ออยู่หรอกซื้อไว้กลับไปนำเจ็ดสองสอง
ฝันแต่มือใดนี่ ฝันก้อนจะก้อนก้อนเลขออกจากมือแม่
ฝันก็เหมือนพระ
กันกันก้อนออกหลายมืออยู่
ฝันฝันก่อนเลยว่าประมาณสี่ห้ามื้อนี่ล่ะ
ป้าดเบิ่งเบิ่งทะเบียนรถกันนะ ป้าด คันแม่นคันแม่นสองเจ็ดสอง
ไม่เงี้ยก็เลยซื้อโตกลับ
คันแม่นสองเจ็ดสองนี่มันถือสามโตเนาะ มันเป็นหนึ่งเจ็ดสองเลขออกสองเจ็ดเนาะแม่
ลอตเตอรี่เขาไว้ที่ลอตเตอรี่เป็นหก
ลอตเตอรี่เขาไว้
หกศูนย์หนึ่งเจ็ดสองลอตเตอรี่
อื
ของน้อง
ใกล้ใกล้จะ
ม
กับหนึ่งเจ็ดสองคือกัน
ถึงแล้ว
บัดนี้คือได้ยินข่าวว่าถือทั้งข้างล่างแปดหามาแต่ไส
อันแปดหานฝันว่าได้ปลาก็เลยซื้อซื้อดอกอันหูมันสิได้
เอาอืมซื้อจังได๋ก็ถือ
ลอตเตอรี่มันเป็นเลขสูตรแม่นบ่
จ้า
เขาเจ้าเอาใบหนึงไว้ในกระเป๋าใบหนึ่งหรือบอกมาติดเลยได้
เอา
ได้ลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
โอ้ ใส่งวดนี้อันใดลืมติดเอามาดูมาให้นนทิยาดูอันใดลืมติดงวดนี้
อันถ้ามีผู้มาแบ่งอยู่ ถ้ามีคนมาแบ่ง
เว้าหยอกเพิ่นโอ้ยคนหยังคือมาดวงดีแท้
ก็จะว่าเอาใบหนึ่งมาลอยใบหนึ่ง ธรรมดาออกมาติดอยู่เนาะ
ฝันแม่นคักให้เนาะฝันว่าได้ปลาจับปลา
จ้า
ฟาดหาแปดแปดหา
ก็เลยได้เห็นแปดแปดห้ามันร้อยหนึ่ง
ได้หลายปานใดแปดหาร้อยหนึ่ง
ได้ร้อยเดียว
เราเราเจ็ดสองสองเจ็ดเด้
อัน สองเจ็ดนั่นก็ได้สองร้อยได้ซ้ำนั่นล่ะได้สามร้อยเงิน
อ่าดีใจนำเด้อ
ลอตเตอรี่ใบหนึ่ง ก็มาใส่บาตรอยู่นี่ล่ะ
อืม จ้า
ใส่บาตรอยู่นี่พร้อมพามาใส่บาตรพร้อมใส่เงินพร้อม
จ้า
ทำบุญพร้อม
ทำบุญพอ
สงกรานต์พอดีเนาะ
จ้า
สงกรานต์ก็นั่งอยู่ผู้เดียวบ่มีหมู่เด้
หนูเห็นอยู่หนูว่าสิจอด
นั่งอยู่ผู้เดียว
ก็พอจอดเห็นแม่ติ๋มก็นั่งอยู่คนเดียว
อันจอยว่าสู้ฟังอยู่ฝันดีอยู่
ป้าด
มันนี่ก็กระเป๋าได้เงินบักหลายดิเพราะว่าเรียกเป็นหัวบอลแม่นบ่เลขสองเจ็ดเลขเจ็ดสองกับแปดห้าหัวบอล
จ้า จ้า
ตอนได้เงินใบห้าร้อยแต่ว่าใบห้าร้อยมันเป็นรัชกาลที่ห้า
อื
ก็เลยสิซื้อนำงวดสิซื้อศูนย์ห้าศูนย์งวด
ม งวดนี้จะตามศูนย์ห้าห้าศูนย์ฟันดีบ่บัดนี้เอา
แม่น อันงวดนี้ท่านฝันแต่ว่าฝันแตะงวดก่อนว่าได้เงินได้ว่าของบางไงแล้วมาเบิ่งใบห้าร้อยก็สีม่วงแต่ว่าเป็นเลขรัชกาลที่ห้าไหม
จ้า จ้า
เลยสิตามงวดศูนย์ห้า
สิตามศูนย์ห้าห้าศูนย์
ตามเบิ่งอยู่เที่ยมันถึงเนาะ
เดี๋ยวใกล้ๆมือหนูสิมาถามอีกเด้อว่า ขนเนื้อใส่บ้านหลังใดใส่รถคันใด <laughs> ฟาดคนยังมาฝันแม่นให้เนาะ
บัดนี้ว่าท่านจะฝันฝันตั้งหัวกวนที่นี่ราชการที่หาเห็นเพิ่น
อืม สิตามหาศูนย์ศูนย์ห้าแต่ว่าต้องมาตามอีกที่หนึ่งว่าแม่ฝันเกี่ยวรถคันใดบ้านหลังใดเนาะ
จ้าสิซื้อศูนย์หาศูนย์ อาเทียฝันดี
แม่นงวดงวดนั่นที่ว่าฝันว่าไฟไหม้
โอ้ยมึงเนี่ย ตาย่านแต่เนี่ยสายเลย
อ๋อ
เบรกก็สาย
มันเป็นหยังคือเบรกกะทันหันบ่ว่า
ว่าสิตำรถ ซาเล้งคันนั้นแหละ
โอ้ย
อืมซาเล้งคันนั้น เราเบรกอยู่ว่ารถสายว่างั้น
ขับสิรถขับรถสิเลี้ยวก็บ่ส่งสัญญาณตีไฟเลี้ยวเนาะ
อันนั้นซาเล้งออกว่าหนทางโพด
โอ้ยอันตราย
อันใดสิเลี้ยว
ซาเล้ง
บ่เลี้ยวอันซาเล้งเนี่ย
มันกินถนน
ค่ะบัวของหันมานั่งมันอยู่ผู้เดียวเนาะรถอันตัดหน้ากันก็ตกหันแล้วก็แล่นไปเรื่อยตนเนาะถ้าบ้านเนาะก่อไหม
จ้า จ้า
มือสั่นตนๆสิล่ะขาก็สั่น
อืมเป็นหยังมาแม่
แล้วมันตกน้ำรถอันตัดหน้าเราไหม
โอ้ตกคลอง เออ
ถ้าบ้านเนาะก่อ
รถตัดหน้าโอ้ยเนาะ
รถรถอันรถที่ว่าตัดหน้าเลี้ยวมันเนี่ยแล้วแล่นมาทางผมค่อยเบรกแล้วรอไปเฮมดังแห้งๆนั่งผู้เดียว ลอตเตอรี่ก็เต็มมันเนี่ยก็ยาบ้งพุ่นละรถตัวเราสั่นแล้วไง
อืม อยู่นี่ก็บ่แม่นจะปลอดภัยเนาะหม้องนี้เนาะเที่ยวกันดู
รถคันนั้นตัดหน้าแล้วไปโรงพยาบาล
อืม
ก็ทะเลาะทะเลกแน่
ป๊าดสรุปว่างวดนี้สิซื้อศูนย์ห้าห้าศูนย์แต่ว่าต้องมาตามอีกทีหนึ่ง
เราก็ตกใจเนาะ จ้าสิสินำสินำตัวเก่า
ว่าฝันจั่งใดท่านได้ฝันงวดนี้จะตามตัว
ฝันเห็น จ้า
ตัวนี้ เลขสามตัวได้แม่
เลขสามตัวเพิ่นก็ตายแล้วเนาะจะเอาหยังใส่ ราชการที่ห้าเพิ่นก็เพิ่นก็ตายก็โดนแล้วแหมฝัน
เพิ่นเป็น
ฝันเห็นเพิ่นไหม
เพิ่นก็ถือว่าเป็นเก่าติ
ก็แล้วแต่เอาเก้าหาศูนย์สิล่ะคิดว่า
เนาะเพิ่นเป็นเป็นพระเจ้าแผ่นดินเนาะ
เก้าหาศูนย์เก้าศูนย์หาแม่นบ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเที่ย
จ้าฝันดีให้เนาะ
บ่ได้ฝันเห็นเพิ่นฝันดีบ่เลยถูกเลขนั่นเด้
เออฝันดีให้
ถ้าเป็นใจก็สิซื้อเจ็ดร้อยยันก็บ่มีเงินเนาะยันบ่ถูก เพิ่นโดน
มันเคยได้ยินข่าวว่ามื้อเช้านี้ฟ้าวหลายจนลืมแผงบ่แม่ ฟ้าวไปขายของตลาดนัดขับมอไซค์ไปแผงลอตเตอรี่ก็บ่เอาแม่พามาเบิ่งเบิ่งพี่น้องข่อยไปขายลอตเตอรี่แผงลอตเตอรี่ก็บ่เอาว่าซั่นสิไปขายหยังว่าซั่น
เดี๋ยวตะลีดีบ่เจ้า แต่ภาคห้องพุ่นตัวจังเลยก็มาเอาใหม่แม่นบ่เจ้ามาเอาเปียคือจะหัวว่าซั่น
อื ม อ๋อคนอิหยังว่าฝันแม่นแท้แล้วพ่อบ้านฝันบ่ช่วงนี้
เดี๋ยวลอตเตอรี่ ตั้งตั้งห่มอยู่แต่ว่า เขาใหญ่ฝันไปคิว
บ่มีแต่แม่ฝันแม่นผู้เดียวบ่บ้านหลังนี้
ก็โดนๆเห็นสักสิเห็นบ่ฝันว่าไฟไหม้เรือน
เออเอองวดนั้นฝันว่าไฟไหม้เรือนก็ออกเนาะ
ก็ได้ ได้เลขบ้านสองสามก็ได้ได้แต่ว่าจะมาฝันอีกนี่
จ้า อื
โดนๆฝันเทื่อนึง
ม ฝันแม่นแท้เนาะ
คันฝันที่บอกกันแม่ค้าโทรบอกกันฝันหัวฝันก็แล้วไป
บ่หนูมาอยู่หนูมาเรื่อยอยู่มื้อนั้นหนูเห็นอยู่
เด้ ก็สินำตัวเก่านั่นล่ะ
มื้อนั้นว่าสิจอดฟ้าวไปจั่งใดบ่บ่ได้จอดเห็นแม่ติ๋มอยู่นี่คนเดียวอยู่
ที่คันจอ คันจอก็ได้เว้าแล้วว่าอยู่ผู้เดียวสงกรานต์
เออก็สิได้ก็สิได้
คันจอดนี่บนรางเลยเนาะ
เออเอฟ ซีสิถูกหลาย
อ๋อ
เพราะว่ามันก็มันก็เลขรถหนึ่ง
ก็ขายแม่ติ๋มก็ขายสลากกินแบ่งอยู่นี่พี่น้องอยู่หน้าธกสสาขาห้วยเม็กนะคะผู้ใดอยากอุดหนุนแม่ติ๋มแม่ผ้านั่งค่ะ
เจ็ดสองเนาะ บ่ฮอดเลย
แล้วสิสรุปให้ด้วยค่ะ
มันฝันสิบอกดอกนะมันฝันอยู่
ค่ะ แบ่งปันคือเก่ามันบ่แม่บ่แพง
จ้าบอกคือเก่าฝัน
ป้าติ๋มบ่แพงเด้อพี่น้องนานๆทีฝันทีฝันแม่นคักเนาะป้ารถค้ำรถคูนเนาะขับรถคันนี้บ่ขายลอตเตอรี่
โดนโดนฝันทีนึง แย่ จ้า
ป้าพี่น้อง
คันคำนี้ตลอดซาเลี้ยงตลอด
รถนี่ยังคือมาค้ำมาคูนค่ะ
แล้วก็แก่เนี่ยเต็มรถหมดแล้ว ฝันดีอยู่แต่ว่าบ่กล้าซื้อหลาย
อืมแกเนื้อเต็มรถ
ย่านมันถูก นำศูนย์ห้ากับสิบเจ็ดนี่ล่ะงวดนี้
ทะเบียนรถ เอาเว้าไม่แล้วสิตามศูนย์ห้ากับสิบเจ็ด
จ้าเด็กนักเรียนท่านออกสิบเจ็ด
สิบเจ็ดบ่ทันออก แม่พี่น้องเว้าไปเว้ามาเปิดเผยเลยจะตามหนึ่งหนึ่งเจ็ดกับศูนย์ห้า
ออกก็สองเจ็ด แต่ว่าก็แต่ว่าก็รอความฝันเออมันท่านจะฝันไง แต่ท่านจะฝันอย่าซื้อซื้อเก่าๆนำมึง
ต้องรอฝัน
อืมรถคันนี้มีแค่สามเลขเนาะ
หนึ่งเจ็ดสองงวดตั้งโดนออกสามตัวเนี่ย
มันเคยออกอยู่
บ่ได้ฝันเกี่ยวแต่พัดก็มาแต่ฝันเกี่ยวแต่เดียวฝันเกี่ยวจ้าเปีย
รถคันนี้ซื้อมามือแรกบ่คือมันมือสอง
ซื้อมือสอง
อืมรถค้ำรถคูณเนาะ
ซื้อแต่โดนดอก จ้าที่ประจำไปใส่กับที่ประจำขี่มอไซค์บ่เก่งขาบ่ดีเนาะขี่แต่ซาเล้งบ่ขวมเนาะ
ขนาดขี่ว่าแกงฟ้าเอาจะลืมแผงเนาะ บินอวสันแผงลอตเตอรี่ก็บ่เอาจักสิไปขายหยังให้เพิ่น
เพราะว่ามองแล้ว แต่ว่าโดน บ่มีลอตเตอรี่
แม่ผ้าถ้าแม่ผ้า พี่น้องข่อยฟ้าวหลายจะลืมแผงลอตเตอรี่จักสิไปขายหยังว่าซั่น
ก็อยากหัวหาย ลืมแปลลอตเตอรี่ก็ของ
อืมนะคะ
เออก็ตั้งขึ้นมาก็ตั้งของหมอยหมองเก่า
เลขเพิ่งออกใหม่ๆเพิ่นวางแผงนี่ยังมีแทบทุกโตเด้อพี่น้องนะคะขายมือแรกนะคะ
เขาขายมือแรกจ้า สนใจมาเด้อจ้าเด้อหน้าธกสนี่
นะคะแม่แล้วว่าสนใจมา มาอุดหนุนเด้อค่ะมาเอาโชคเอาลาภนะคะเพิ่นขายอยู่หน้าธกสนะคะของแม่ผ้าก็เต็มอยู่เลขเพิ่งออกมีแทบทุกโตนะคะ ตัวที่บ่มีหนูว่าสิมีเด้อตัวนึง
สี่เจ็ดจ้ะ
อืมสี่เจ็ดเบิดแล้วแม่นบ่
เจ็ด
มีเจ็ดต่อ
เหลือแต่เจ็ดสี่
ต่อต่อว่า
เหลือแต่เจ็ดสี่
เจ็ดสี่นั่งอยู่
นะคะเจ็ดสี่เหลืออยู่สี่
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดไปแล้วสี่เจ็ดไป
เจ็ดไปแล้วนะคะ
เด็กดังดอกบ่เด็กดัง
สี่ จ้ะ แต่ว่าเลข เลขแม่ติ๋มนี่บ่ดังเด้อค่ะเลขแม่ติ๋มเพิ่นยืนยันแล้วเพิ่นจะซื้อศูนย์ห้ากับหนึ่งเจ็ดนะคะนะคะที่
สองคู่ตัวนี้แหละจ้านำตัวเก่าซื่อๆว่าท่านได้ฝัน
สองคู่ ตามตามตัวเก่าแต่ว่าความฝันยังบ่ทันฝันนะคะเดี๋ยวจะมาตามให้ตอนใกล้ๆโค้งสุดท้ายนะคะ ขอบคุณแม่ติ๋มเด้อค่ะที่แบ่งปันงวดนี้ให้แม่ติ๋มโชคดีถึงรางวัลใหญ่เด้อค่ะ สรุปแนวทางของแม่ติ๋มนะคะแม่ติ๋มงวดที่ผ่านมานี่ถูกสองเจ็ดกับแปดห้านะคะสำหรับงวดนี้แม่ติ๋มจะตามนะคะตามศูนย์ห้าห้าศูนย์กับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะแม่ติ๋มบอกว่าใกล้ๆมือนะคะใกล้ๆมือ ก็จังไปตามโค้งสุดท้ายอีกนะคะเพื่อแม่ติ๋มฝันนะคะ ค่ะทั้งหมดทั้งมวลมีซัมนี่นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของแม่ติ๋มนะคะ หน้าไม่คิดปลูกข้าวโพดเต็มเลยพี่น้อง มึงมึงมึง โอ้โหมะเขือเทศ เต็มพื้นเลย ดกคักดกเนี่ย สุดยอดอีหลีดกคักแต่เพิ่นเอาอีหยังฉีดฮอร์โมนอีหยังนอน
มือสิได้ของคนมือมือมือเย็นอยู่เลยนี่
คนมือเย็น
ได้สุดยอดเลย เดี๋ยวเจ็ดจน
โอ้สุดยอดอีหลี
มันจนต้นต้นมันจะบ่ยืนพื้นไหมจ๊ะ
มันยืนบ่ได้มันหนักลูกมันมันพากันนอนเลย
มันหนักลูกมัน
โอ้เต็มเลย
มันนอน
เพิ่นว่าเพิ่นเว้นมือรดน้ำเนาะรดน้ำเว้นมือ
ไปหมก ป้าด
ดกคักดกแน่
โอ้สะออน
ขาวอากลากอยู่บ่ทันสุกซื่อๆเด้นี่แป้ง
เพิ่นเก็บซุมือเพิ่นวะ
โอ้เพิ่นเก็บหน่วยสุกไปขาย
แม่นจ้ะเพิ่นเก็บงาน กูหอดผุนป้าด
ปลูกได้งามคักเนาะ